เป็นเพราะได้หน่วยข่าวกรองช่วยนี่แหละยูริมินัทที่ได้ยินแบบนั้นก็เหนื่อยใจนายเนี่ยใจดีเกินไปแล้วนะโกก็ขอโทษยูริมินัทซึ่งโกนั้นก็เคยชิงบัลลังก์มาจากพ่อของตัวเองเพราะไม่ชอบในวิธีการหากไม่มีผู้สนับสนุนข้าก็ทำได้เพียงแค่สลับบัลลังก์เท่านั้นแหละถึงแม้ว่าข้าจะไม่มีบัลลังก์จอมมารแล้วข้าก็ยังสามารถทำอย่างอื่นได้อยู่นะโกก็ได้หันไปถามกับฟรีโอที่ช่วงนี้มีนักผจญภัยไร้นามปรากฏตัวขึ้นมาขับไล่ปีศาจเป็นท่านเองสินะริดที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจที่โกรู้เรื่องนี้ด้วยจากนั้นฟรีโอก็ได้ถามความเห็นกับทุกคนถึงเรื่องที่โกจะมาอยู่ที่นี่ด้วยเขากับริกไม่มีปัญหาอะไรซึ่งทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรมีเพียงแค่รอสซ่าคนเดียวที่ไม่ยอมถึงแม้ว่าชายคนนั้นจะออกจากตำแหน่งจอมมารแล้วก็เถอะแต่เขาก็เคยเป็นจอมมารมาก่อนนะจะให้มาอยู่ร่วมกับไอ้คนพันนี้เนี่ยนะริกก็บอกแต่ว่านรอสซ่าจะผลักไสไล่ส่งอดีตหัวหน้าและเพื่อนของฉันที่กำลังเดือดร้อนเพราะสูญเสียที่พักอาศัยไปอย่างนั้นหรอฟรีโอก็บอกเดี๋ยวเธอริทพูดแบบนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับบังคับกันเลยนะรอซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยต้องยอมตกลงริทนั้นก็ดีใจ